สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้อีซูซุพากิน
พาเที่ยว
เราพามาที่ไหนคะคุณเปรี้ยว
ใช่ครับวันนี้ก่อนที่เราจะไปทานข้าวเที่ยงนะครับ เราก็จะแวะไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ศาลปู่อือลือของเราเองครับ
ศาล
ตัวนี้ก็เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่อำเภอบึงโขงหลง
ใช่ค่ะ บึงโขงหลงแล้วก็เซ
และก็จังหวัดบึงกาฬของเราด้วย แล้วก็เซกาใกล้เคียง
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ผ่านมาแวะมานมัสการได้ตรงนี้บอกเลยว่า ศักดิ์สิทธิ์จริง ๆครับอ่าวันนี้ที่เรามากับเจ้าตัว
ใช่ค่ะ โอ้ยเลยกินง่ายแล้วเนาะ
All New Isuzu Mu X เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว
ค่ะใช่ค่ะ
Ultimate
ค่ะ แล้วก็เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เราอยู่ในสถานการณ์ที่เจอกับโรคระบาดนะคะโควิดสิบเก้า
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ทางคณะกรรมการของศาลเจ้าปู่นะคะ ก็เลยให้เรา
ครับ
นมัสการ
ด้านนอก
ด้านนอกค่ะหลังจากที่เรานะคะได้มานมัสการศาล
อ่า
ปู่เจ้าอือลือเสร็จแล้วนะคะ
อือนะครับ เราก็จะพาไปทานข้าวกัน
ค่ะ ไปชิมอาหารในสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า ใช่ ใช่
อีกที่หนึ่งของของเรานะคะ
ก็
นั่นคือที่ไหนคะคุณเปรี้ยว
หาดคำสมบูรณ์ครับ บอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนที่มาต้องแวะแน่นอน เพราะเป็นเหมือน ให้
เอ่อ signature นะคะใช่ค่ะ
signature ของ
เป็นจุดแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คเลยค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬของเราใช่ครับเพราะเขาว่าเป็นทะเลอีสานนะตรงเนี้ยอ่า
ใช่ค่ะพัทยาสองค่ะ
ใช่โอเคนะเราไปกันเถอะไปพี่ไป
ค่ะเชิญค่ะ
เราไปกับ MU-X ของเราเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไปถึงที่ครัวไข่มุกอันดามัน
วัวไข่มุกอันดามันใช่ครับว่า
ที่ หาดคำสมบูรณ์ค่ะ
หาดคำสมบูรณ์ใช่ครับ ตอนนี้บอกเลยว่าจะเป็นร้านเด็ดร้านดังที่เราได้
ต้องปักหมุด
พาใช่ใช่ต้องพาต้องพาลูกค้ามา
ค่ะใช่
กินแน่นอนร้านนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรา
อร่อยน่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
ที่โต๊ะเลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับผมไปเลยเพิ่งผมก็เห็นนี่แหละ
นั่งไหนพี่โจ เอานั่งข้างล่างไหมมันค่อยเห็น
ใช่ก็ข้างล่างเราถ่ายได้
วิวบรรยากาศ
ร้านเดียวนะ จะเอาตรงไหนอีกไหมเนี่ย บรรยากาศ กุ้งเต้นนะแม่อะไรบ้าง
กุ้งไม่ได้ป่ะครับ
อืมอ่าเร็วเอาเมนูป่า
ลา
วันนี้นึ่งมะนาวก็ได้ มันเป็นทะเล อะไรที่มันเป็น คิดว่าห้าที
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งอาหารมาแล้วนะคะ นี่เป็นเมนูที่เป็น signature ของร้านเลยนะคะเด็ดๆทั้งนั้นมีอะไรบ้างคะคุณเปรี้ยว
ใช่ครับผม บอกเลยว่าใครมาร้านนี้ร้านไข่มุกอันดามันเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมว่า มาแล้วอย่าลืมสั่งเลยนะ
อะไรคะ
ผมแนะนำตัวนี้เลย
กุ้งโคโยตี้เหรอคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นกุ้งโคโยตี้อ่าสดจริงครับ
ดูค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
ตัวนี้เราน็อกมันเพราะว่ามันมันมันจะเต้น
ค่ะ
อ่าว่ามันรีวิวให้ ลูกค้าได้ดู
ต่อไปเลยคะ อันนี้คือ ปลานิลนึ่งมะนาวค่ะดูความน่ากินนะคะ
อืม
ปลาตัวใหญ่มากค่ะราคาเป็น
น่ากินมากพี่
มิตรภาพมากเนาะ
ใช่ราคาก็เบาๆ
ค่ะใช่
ครับ อีกอย่างหนึ่งพี่ตัวนั้นเลย
ยำวุ้นเส้นทะเลค่ะ
ยำวุ้นเส้น กินชิวๆไปแล้วก็รับชมบรรยากาศ
ใช่ค่ะ สำหรับ
ด้านหลังของเรา
ใครที่ไดเอทเป็นเมนูที่แนะนำเลยค่ะ
เนาะ ใช่ครับผมแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะมีตัว
ตำปูปลาร้า
ส้มตำ อ่าตำปูปลาร้าตัวนี้เลยครับตัวนี้อร่อยครับร้านนี้อร่อย
ใช่ค่ะ
อ่าไอ้
รับรองว่า
ถัดมาก็จะเป็น
เอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดตัวนี้ก็เป็นเมนูทานเล่น
ใช่ค่ะเรียกน้ำย่อยนะคะ
อ่า ใช่ครับแล้วก็ขาดไม่ได้คือตัวนี้เลย
ข้าวผัดจานใหญ่โตมโหฬารค่ะ
ข้าวผัดจานใหญ่โตมโหฬารนะตัวนี้อ่าครับน่ากินน่ากินตัวนี้ กับ
บรรยากาศ
บรรยากาศนะครับด้านหลังเราก็จะเป็นภูลังกา
ใช่ค่ะ
อ่าจะเป็นภูลังกา
มี น้ำ มีความเย็นมีร่มไม้นะคะ
ใช่แล้วก็มีเป็นแม่น้ำ วันนี้อากาศดีนะพี่วันนี้
ใช่ค่ะ
เรา
เหมาะกับการมานั่ง
ใช่
รับประทานอาหาร
ใช่ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลย
ใช่
ใช่ครับ
เราก็หิวมากเลย
<laughs> ใช่
งั้นเราก็คงจะต้อง
จัดการพี่ลุย
ใช่ ขอตัวรับประทานนะคะ
สุดยอด โอ้ สุดยอด